ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับพี่น้องเลยไม่ได้ออกไปถ่ายคลิปเลยนะครับก็ มีสินค้าที่น้องเขามาขายให้นะครับ ก็พอที่จะลงคลิปให้พี่น้องได้ดู ชื่นชอบก็โทรมาแล้วกันนะครับผมเอาเหล็กยังอยู่พี่น้องเอา ตัวนี้น่าจะ สามถึงสี่ ยู นะครับผมนี่นะครับผมเหล็ก สามถึงสี่ ยู ตัวนี้ลึก สิบหก คอมแพคด้วยฝาปิดครบนะครับสภาพก็สวยนะนี่ครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาด อันนี้เอาไปแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทก็พอพี่น้องตัวนี้เอาไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย เด้อ อืมเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย พออืมเอาแบ่งปันกันไป นะครับแล้วก็ อี คิว กับ เอ่อ cross สองทางทาดานี่เอา cross อี คิว นะ cross เป็นของทาดานะครับสภาพหัวน็อตยังดำปืดเลยสวยงามผมไม่ได้ปัดฝุ่นเฉยๆแล้วก็ อี คิว สไลด์ยาวนะครับก้านครบ นี่ก้านใหญ่ด้วย นะครับตัวนี้คู่นี้เอาไปเลยครับผม สามพัน บาทอืม สามพัน พอนะครับคู่นี้นะ สามพัน บาทอืมเอาจัดไปเลยใครงบน้อยนี่คุ้มครับผมสไลด์ยาวนะครับนี่นะขายมีแต่ตัวละ สองพันห้าร้อย นะปกตินี่แต่วันนี้ จัดพร้อมโครสเลย สามพัน ถ้วนอืมแบ่งปันกันไป อ่าตูดฮอนมีใครหาไหมตูดฮอนตูดฮอน อืมตัวนี้เป็นของอบอ้อมนะครับผมตูดฮอนนี่ เป็นแบบนี้ นะครับผมเป็นแบบนี้ นี่ดังทุกตัวนะครับบอยแท้ด้วยนะครับผมอบอ้อมเด้อพี่น้องมีแปดตัว ตัวละสามร้อยบาทครับผมตัวละสามร้อยบาทครับพี่น้อง มีแปดตัวตัวละสามร้อยบาท ราคานี้คุ้มแน่นอนครับจัดเลยครับผม มีแปดตัวตัวละสามร้อยบาทครับพี่น้องแหลมคอม ซี ซี เอ็น ที เอส กับ เอ็น พี อี เอ่อมรณะหมดเลยพี่น้องตายสนิทตายเรียบ <laughs> เปิดยังไงเนาะขาดหมดปากเป็นพอยซอสครับผม แปดคูณแปดอืมโอ้คนพูดก็เป็นไข้ด้วยครับพี่น้องเหงื่อแตกพักๆเลย ตายหมดครับพี่น้องหมดนี้เอา เก้าร้อยบาทนี่เอาสี่ตัวเนี่ย เก้าร้อยบาทถ้าแยกตัวละสองร้อยห้าสิบถ้าเอาหมดผมเอาเก้าร้อยบาทอืมสี่ตัวเก้าร้อยบาทขาดทุกตัวนะ มรณภาพทุกตัวเก้าร้อยบาทครับพี่น้อง เอาไหมอืมจวดเลยไหมเอ๊ะเนาะ เก้าร้อยบาทครับผมมีสี่ตัวเอาไปเลยให้แบ่งปันกันใช้ อ่าดอกกิฟครับผมตัวนี้เจ้าของเดิมโมมาแล้ว โมมาเรียบร้อยครับผมก็คือเปลี่ยนกระดาษใหม่ นี่ครับผมสไปเดอร์อะไรนี่เดิมนะเนี่ยครับตัวนี้เป็นกิฟอ่อตัวนี้เลย นี่ครับผม สวยงามมีดอกเดียวสิบแปดนิ้ว แม่เหล็กสองก้อนไม่เบียดนะกระดาษใหม่นะครับผมนี่กระดาษใหม่นะครับบวยใหม่อะไรใหม่เลย อันนี้พันเดียวสิบแปดนิ้วมีดอกเดียวพันเดียวเหมือนได้มือหนึ่งเลย นะครับและตัวนี้มรกต สิบแปดนิ้วเดิมอืมตัวนี้เดิมนะ เดิม นี่เดิมสวยๆเลยแต่ปัญหาคือแม่เหล็กเคลื่อนอืมเนี่ยครับผมเหมือนประมาณว่าน็อตมันหลวมอ่ะ อืมน็อตน็อตแม่เหล็กกับโครงอ่ะมันหลวม พี่น้องก็ไปรื้อกระดาษออกแล้วก็ขันน็อตใหม่ก็จวดเลยนี่ครับผม อันนี้ดอกเดิมนะแต่ว่าแม่เหล็กเคลื่อนนะครับไปขันน็อตเอา นะครับวอยไม่ขาดนะ ตัวนี้นะครับเจ้าของบอกว่าวอยไม่ขาดนะผมก็ไม่แน่ใจอ่ะเอออันนี้เอาแค่ห้าร้อยบาทพอ นะครับอันนี้เอาห้าร้อยอันนั้นพันหนึ่ง กองเนี้ยเก้าร้อยอันนี้อันละสามร้อย อันนี้พันเจ็ดอ่าคู่นี้ สามพันอืมเอาแบ่งปันกันใช้ครับผม ได้ห้าได้สิบคอยบากกันไปเนาะพี่น้องเนาะ